สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hangover Fishing นะครับ วันนี้เราจะมาตกปลากันอีกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานทุ่งละอองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับ นี่คือสภาพหมายน้ำกำลังลงเลยนะครับมีสองสะพานครับ เดี๋ยวเราจะตกสะพานนี้ วันนี้อากาศดีนะครับ น้ำลงแล้วครับ วันนี้มาสายนี่ก็เที่ยงแล้วนะครับ ผมวันนี้จะมาใช้เหยื่อเหยื่อหนอนยางกับไมโครจิกนะครับ ไมโครจิกก็ไม่เกินสิบไม่ไม่เกินเจ็ดกรัม เพราะว่าน้ำมันตื้นนะครับส่วนปลานี่ก็เดี๋ยวตกเหยื่อสด โอเคครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยว่าจะได้ตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมไหมนะครับ
Okay.
เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นหนอนหัวจิก สองจุดห้า กรัมนะครับ วันนี้ปลาไม่กัดเลย ผมก็ไม่ได้มานานมากแล้วมาตอนน้ำลงแล้วนะครับ มาช้าวันนี้โดนแล้วครับ หนึ่งตัว ข้างปาน ปล่อยนะครับ เล็กเกิน
ผมจะไล่เคาะตามหัวเสานะครับ ปลาจะชอบอยู่ตามเสา ถ้าเสาไหนไม่กินเราก็เปลี่ยนเสาไปเรื่อยๆนะครับ
น้ำเชี่ยวเกินครับปลาไม่กัดเลย ได้กันแล้วนะครับตัวเล็กเกิน โอ้ย ปล่อยปล่อย เล็กเกินให้มันไปโตกัน ตามมาอีกแล้วครับตามมา ตัวเล็กๆตามมาผิวน้ำเลยครับ ผมก็พยายามเคาะตามหัวเสานะครับ โอ้ยตามมากัดผิวน้ำเลย น่าจะเป็นข้างปานนะครับ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า โดนอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ทอดได้นะครับขอเก็บกันตัวนี้ นี่ครับ
ไม่รู้ว่านกอะไรนะครับ ไม่กลัวคนเลยคุ้นมาก
เอากุ้งนะครับกุ้ง โอ้ย กัดกุ้งเลยนะครับ สุดยอด นกอะไรไม่รู้คุ้นมาก นะฮะ กินกุ้งนะครับกุ้งหมาโยนไม่ให้ เมื่อกี้ตามกัดนะครับเพราะตามหัวเสาอย่างนี้นะ มีตามกัด ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ โดนนะครับโอ้ยมอง มองครับปลามกพุ่งเลยพุ่ง เจอฝูงกระมองแล้วนะครับ เจอฝูงกระมงรถก็มาพอดี เรียกปลานะครับ เจอหลุมแล้วเจอหลุมแล้วเดินหาตั้งนาน ข้าวยังเร่งนะ
ตามทีเดียวเลย
โดนอีกแล้วนะครับโดนอีกแล้ว ตามมาเต็มเลยนะครับ เจอฝูงแล้ว ตรงนี้นาดินกลางน้ำอ่ะ
หน้าดิน เนี่ยครับไซส์ใช้ได้ไซส์ทอดนะครับ กัดหนอนยาง หนอนยางสีเขียวหัวจิก สองจุดห้า กรัมนะครับ มุนเร็วๆนะ
ไปแล้ว
โดนอีกแล้วนะครับ โดนทุกไม้ ปลาก็โดน โอ้มันเลยมันเลยอย่างนี้ ปลาก็โดนไซส์เดียวกันนะครับไซส์ทอด ไซส์สี่นิ้ว โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ ของผมไซส์โอ้ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ ฝ่ามือครับฝ่ามือ เจอหลุมแล้วเจอหลุม ว้าว กัดทุกไม้ครับกัดทุกไม้กัดอีกแล้ว กัดไม่โดน โดนอีกแล้วโอ้ย หลุดหลุดหลุด หนอนปิ้นเลย
เออกูไม่กัดวะ
กัดหนอนปิ้นเลยนะครับ มาดูกระมงฝูงเป็นยังไง
อืม
ดูนะดูนะ ตามมากัดนะครับตามไม่รู้กล้องเห็นไหม กัดหนอนปิ้นเลย ดูนะครับ กระมอง
นี่กูเอ่อ ตกเยื่อเยื่อ
ไม่กิน
ไม่กินเนาะ
ครับ
กัดไม่เกา
เยอะมากนะครับฝูงนี้ เจอหลุมแล้วเจอหลุม ปลาโดนปลาโดนโอ้หลุด อย่าหลุดบ่อยนะไปอ่ะหลุดบ่อยไป โดนแล้วครับ
นี่นะครับ ไซส์สวยๆนะครับ โอ้ยไม่ได้ปลาครีมมา นี่ไซส์นะครับ โดน โอ้ ไซส์เดียวกันทั้งนั้น ตามมานะครับตามมา เดินหาตั้งนานกว่าจะเจอหลุม โดนแล้วครับโดนแล้วครับ เอาปลารีบลง สวยๆเต็มปากเลย ตัวนี้เต็มปากนะครับ นี่นะครับผลงานแป๊บเดียว น้ำเริ่มนิ่งแล้วก็ปลามานะครับ เมื่อกี้น้ำเชี่ยวมากปลาไม่กัดเลย โดนอีกแล้วครับ มันเลยแบบนี้เจอหลุมมัน โดนแล้วครับ ไซส์เดิมไซส์เดิม หายแล้วนะครับ ตาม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 อีกแล้ว มันก็วนๆอยู่แถวนี้นะครับ เวียนเวียนวนๆ โดนโดน กระมงอีกแล้ว น้ำไม่เชี่ยวแล้วครับ ลูกพี่สอทอมายืนเป็นกำลังใจ โดนครับ ลอยเลยตัวนี้อัดลอยเลย ตามมาอีกแล้วตามมาอีกแล้ว หรือว่าผมหมุนเร็วไปนะมันไล่ไม่ทัน แต่มันเริ่มระแวงแล้วนะครับดูจากการกิน กัดทุกไม้ครับกัดทุกไม้ เหยื่อหนอนยางหัวจิก โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เหยื่อหนอนยาง หัวจิก หัวจิก สองจุดห้า กรัมนะครับ ฝูงมันเหลือไม่ถึงสิบตัวแล้ว <laughs> ที่ตามขึ้นมา โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ยตัวนี้วิ่งดี ตัวนี้วิ่งดีมากครับโอ้ยไซส์สวยไซส์สวย กระมงขีบฟ้านะครับไม่แน่ใจ ขอถ่ายรูปกัน เจอหลุมกระมงนะครับแป๊บเดียวจะยี่สิบตัวแล้วมั้งครับ สะพานทุ่งละองนะครับ กัดอีกแล้วกัดทุกไม้ โฉบนะครับตามมาโฉบทุกไม้เลยทุกไม้จริงๆนะครับ น้ำมันไม่เดินน้ำไม่เที่ยวนะครับปลาเลยกิน กัดอีกแล้ว ทุกไม้นะครับทุกไม้เลย นี่แต่ผมโดนทุกไม้นี่หลายตัวแล้วนะครับ มันกัดไม่โดนเลย โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับ โอ้ย ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ข้างปาน บ้านผมเรียก ข้างไฟนะครับ ปลาโดน โอ้กินเหมือนกันเหยื่อสดนะครับใช้เหยื่อสด <laughs> กัดผิวน้ำแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ ให้มันลากเลย โดนอีกแล้ว
ปลามันกัดผิวน้ำทั้งนั้นนะครับ
เต็มคำครับ ต้องหา หัวเสาใหม่ หาหลุมใหม่ อ่าอ่าเห็นแล้วนะครับตามขึ้นมาแล้วนะครับ ตามมาสามตัวเห็นชัดเลยนะครับในกล้องไม่รู้เห็นไหม โดนครับ โดนครับปลามุกอยู่นี่อยู่นี่เยอะมากนะครับฝูงใหญ่นะครับยี่สิบตัว เมื่อกี้ก็โดนไปหนึ่งตัวนะครับไม่ได้เปิดกล้อง น้ำก็ลงแล้วนะครับลงเยอะแล้ว ตามนะครับตาม ผมต้องย้ายที่เรื่อยๆครับหาหลุม โอ้ย กัดไม่โดนนะครับ ลมแรงมาก กัดอีกแล้วนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับกระมง กระมงนะครับ ไซส์ฝ่ามือ เมื่อกี้ก็กินข้าวนะครับนี่ก็บ่ายสามแล้วครับ น้ำลงเยอะมาก เดินหาหลุมอยู่ ลมแรง โดนแล้วครับ แป๊บเดียวสามตัวแล้วนะครับ กัดหนอนยาง สีเขียว หัวจิก สองจุดห้า กรัมนะครับ ถ้าเราจะตกกระมงเราต้องสับไวๆนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ โอ้ยหลุด ปากมันบางเกินปิดเบรกปิดเบรกแน่นก็ไม่ได้นะเบรกต้องอ่อนไว้ นี่นะครับเจอหลุมนี้ไป หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกตัวนะครับหนอนมอมขาดเลย เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับ หัวจิก สองจุดห้า หนอนยางสีเขียวนี่ขาดหมดแล้วครับ กระมงต้องสับให้ไวนะครับ กัดนะครับกัด โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ นี่นะครับหนอนยาง กระมง หนอนยางสองจุดหัวหัวจิกนะครับ สองจุดห้า กรัม เป็นทรงแบบนี้นะครับ เหยื่อมันจะฉลับไปมานะครับทรงนี้ นี่ก็บ่ายสามครึ่งแล้วนะครับ ผมก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วครับ มาตกได้ประมาณ สามชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็วันนี้ได้พอประมาณ ผมคิดว่าน่าจะสามสิบตัวขึ้นนะครับ ปลากระมง ไซส์สามนิ้วสี่นิ้วนะครับ วันนี้ก็พอได้มันมือพอสมควรไม่ได้มาทุ่งอองนานนานมากแล้วนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าผมก็จะไปทะเลอีกนะครับ ไปออกเรือนะครับ ออกเรือ เดี๋ยวยังไงชอบคลิปนี้ช่วยกด อ่า subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเคครับ ไปเจอคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ